สวัสดีค่ะ พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสื่อตัวภาพ สื่อตัวภาพเป็นส่วนประกอบชนิดหนึ่งของสื่อมัลติมีเดีย โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการสร้างสรรค์ขึ้นมา โปรแกรมสำหรับสร้างสื่อตัวภาพ เช่น หนึ่ง Adobe Photoshop สามารถแก้ไขและตกแต่งภาพ จำพวกใส่เอฟเฟกต์ ลบรอยแตกของภาพ เพิ่มสีและเสียง สอง โปรแกรม Collage เป็นโปรแกรมสำหรับสร้างบัตรอวยพร ปฏิทิน การ์ดวันเกิด เป็นต้น สำหรับตัวอย่างการประยุกต์ใช้สื่อตัวภาพ เช่น ภาพโฆษณาสินค้าต่างๆ ภาพสัญลักษณ์จราจร เป็นต้น และการประยุกต์ใช้สื่อตัวภาพในด้านการศึกษา อย่างเช่น ภาพที่ใช้ประกอบสุภาษิตคำพังเพยของไทย ภาพประกอบคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เพื่อทำให้ผู้เรียนจดจำได้ง่ายขึ้น กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมวิดีโอเรื่องนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ในเรื่องสื่อตัวภาพไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ